สวัสดีครับวัยรุ่นเด็กไทยทุกคนวันนี้พี่ไอวินแล้วก็ channel นะครับจะพาน้องๆมาเล่น map Cart Ride Around Nothing กันอีกแล้วนะครับผมอันนี้เป็นคลิปที่ 2 แล้วนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปแรกเนี่ยอย่าลืมไปดูคลิปแรกกันด้วยนะเพราะว่าสนุกชิบหายเลยนะครับผมก่อนที่เข้าไปรับชมคลิปกันผมขอนะครับผมคนละ1ไลค์1แชร์1 subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องผมครั้งแรกนะครับช่องของเรามีการแจก Robux ด้วยนะคลิปใหม่นะครับลงทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์เวลาตอน5โมงเย็นใครได้เมนแรกรับไปเลย20 Robux ส่วนไลฟ์สดทุกๆวันอังคารกับวันพฤหัสเวลา1ทุ่มแจก Robux เหมือนกันเพราะฉะนั้นกดกระดิ่งเอาไว้คุณจะได้ไม่พลาดเอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้ว let's go ภูเขาไฟปะทุอีกครั้งที่ลาวาบักกับการเติม Robux ที่ยิ่งใหญ่ มาพร้อมโปรโมชั่นการเติม Robux ที่จุใจแถมปลอดภัยอีกด้วย อีกทั้งรับกด game pass ใน map สุดเดือด อาทิเช่น Blox Fruits King Legacy Shindo Life และอีกเพียบ ยังไม่พอมี toy code ขายอีก เอาทุกอย่างเลย ไปจับจองกันได้เลยที่ลาวาบักลิงก์อยู่ใต้ description ข้างล่างเลยนะ
I have CPU คอมคูคูสเปคเจ๋งๆ ภาพเกมเด้งๆ จนต้องร้องว้าว ครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทย จัดไปเลยครับ I have CPU
ก่อนอื่นก่อนใดเลยครับผมคุณผู้ชมพิมพ์ในช่อง search นะครับว่า WKC และคุณ search เป็นกลุ่มนะครับผมนี่เลยครับผมคุณผู้ชม WinRocker Family WKC คนอยู่ 65,000 คนนะครับผมเข้ากลุ่มนี้กันไว้นะคุณผู้ชมนะเพราะว่าเวลาผมแจก Robux เนี่ยผมจะใช้ในกลุ่มนี้เป็นการแจกนะครับผมและใครที่เหลือสัก2 Robux เนี่ยเข้าส่งของ store จะมีเสื้อของผมขายนะครับผมเริ่มต้นที่เป็น2 Robux เท่านั้นใครอุดหนุนแล้วผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับโอเคมีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมและ map ที่ผมจะเข้าไปเล่นนั่นก็คือ Car Ride Around Nothing นะครับผมอันนี้คือคลิป EP ที่ 2 กันแล้วนะครับผมคุณผู้ชมอาจจะพร้อมกันแล้วไปเล่นต่อกันเลยโอเคนะครับผมน้องๆหนูๆทุกคนเดี๋ยวเราจะมาต่อกันเลยแล้วกันนะครับผมจาก part ที่แล้วที่เรามาถึงตรงนี้ใช่ไหมครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อให้จนจบเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะเรียกรถขึ้นมาใหม่นะครับผมแล้วก็มีน้องไอ้คุงเหมือนเดิมนะครับผมที่เป็นแฟนคลับเราอยู่กับเราเหมือนเดิมนะครับว่าน้องเขาก็ไม่กล้าขับเองนะครับผมไม่งั้นน้องเขาจะต้องตุยเย่แน่ๆเลยโอเคครับผมคุณผู้ชมไปกัน เฮีย เขาบอกว่าอย่าแตะเบรกอะโอเค อย่าแตะเบรก ใช่ไหม เอ้า แม่ผมติดอยู่สภาพเนี้ย เราจะไม่ให้มันสูญเปล่า โอเคเราจะไม่ให้มันสูญเปล่าคุณผู้ชม เราจะไม่ให้มันสูญเปล่าผมจะยิง จะยิงผมจะยิง <laughs> ผมจะยิงใส่คนอื่นก่อนเลยไอ้เชี่ยว่ารถกูมาฝากว่าเพื่อนเอาไปเฮ้ยไม่มีน้องไอ้คุงอยู่ข้างหลังนี่หว่าโอเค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 ขับกลับดีๆก็ได้อยู่ไหนนะที่ spawn เรา ที่ spawn เราอยู่นี่โอเคดูน้องไอ้คุงเขาที่ห้อยเอ้ยพี่ไอ้จับผมโอเคเราจะมาจับไว้ที่ตรงนี้แล้วกันนะครับ ไป เฮ้ยเชี่ย น้องไอ้จับมือพี่ไว้วางลงครับผมแล้วโหลดออกซะแล้วเราก็เรียกรถคันใหม่นะครับผมนี่ใครเข้ามาปุ๊บจะได้ระเบิดก่อนเลยก่อนที่มันจะได้ spawn รถนะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะได้ checkpoint นะครับผมนี่เป็นการวางยาที่สุดแสนจะชาญฉลาดยาเบรกโอเคผมจะไม่เบรกนะครับผมจะปล่อยมือจากคีย์บอร์ดไหลไปเลยเฮีย ว้า โอเคอย่าแตะเบรกนะครับผมนี่ถ้าสมมติว่าเราเหยียบคันเร่งไปเนี่ยเราจะต้องชิบหายแน่นอนเลยนะครับผมคุณผู้ชมโอเค เราจะค่อยๆไหลไปนะครับผมเบรกก่อนเบรกก่อนนะครับแล้วก็สับรางนะสับราง โอเคสับรางนะครับผมคุณผู้ชมสับรางเสร็จปุ๊บเราก็เลี้ยวซ้ายไปนะครับผมเลี้ยวซ้ายไปโอเค สวยงามมากๆเลยเดี๋ยวจะต้องไปเข้าไปที่ห้องนี้นะครับผมซึ่งมันจะมืดมากๆเลยที่ผมเคยเข้าไปมานะครับมันจะเนี่ยหลังจากห้องนี้เนี่ยผมไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับห้องนี้แล้วนะโอ้ยเชี่ยตรงนี้นี่หว่าสัตว์น่ากลัวว่ะเดี๋ยวมันจะมีใครมายิงกูวะเปิดเลย หนุ่มน้อย โอเคลมแก๊ส มันน่ากลัวมากเลยนะคุณผู้ชมนะค่อยๆขับกันไปนะครับผม โอ้ย stop ช้าๆหน่อยตรงนี้ โอเคตรงนี้มันมีพื้นที่ น่ากลัวว่ะ แม่งมันจะต้องมีอะไร jump scare ให้กูแน่ๆเลยโอเคค่อยๆขับไปครับผมอย่าไปรีบครับอย่าไปรีบ อย่าไปรีบอย่าไปรีบ อ๋อ โอเคนี่ถ้าเมื่อกี้มาเร็วนี่ชนหลดหลุดรางเลยเนี่ย โอเคครับผมเหยียบไปเอ้ยตรงนั้นมีสีเหลืองใช่ไหมชะลอไว้ครับ ชะลอไว้ โอ้ย หน้าหลุดรางชิบหายกล้าเหยียบคันเร่งเลยอะ โอ้ยโอ้ยทุลักทุเลชิบหายชีวิต winrocker นี่มัน อะไรกันเนี่ยอ๋อนี่รอประตูครับผมดอโอเคครับ ครับรอก็รอครับไปครับผมดออีกรอบหนึ่งครับผมโอเคครับ โอเคครับดออีกแล้วครับผม โอเคดอ โอเคตรงไปกันต่อครับผมดออีกแล้วครับหมดยังอะดอโอ้ยไอ้เหี้ย หลุดรางไหมเนี่ยโอเคไม่หลุดรางแต่ชน โอเค นี่คือมุมมองของคนขับรถ BTS นะครับโอ้ยเหี้ยน่ากลัวว่ะ เฮ้ยโค้ง ดีนะมาช้าดออีกแล้วครับ กูจะตายเพราะไอ้รถเพราะประตูเนี่ยแหละ โอเคอันนี้ก็น่าจะดอนะ อันนี้ก็น่าจะดอนะครับช้าๆไว้ดีกว่าครับคุณผู้ชมดอครับผมดอ Door is opening โอเคออกมาแล้วนะครับผมโอ้โหค่อยหายใจได้หน่อยเมื่อกี้ผมไม่ได้หายใจเลยนะครับผมคุณผู้ชม โอ้พระเจ้านี่มันอะไรกันผมยังไม่เคยมาเลยนะคุณผู้ชมนะแถวนี้เราจะต้องใช้สตินะครับก่อนสตาร์ทนะครับผมไม่งั้นวุ่นอะจืยโอเค นุ่มนวลนุ่มนวลนุ่มนวล นุ่มนวลนุ่มนวลนุ่มนวล โอเค โอเค ไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหม โอเค จืบเลี้ยวไปเลี้ยวไปโอ้ยคุณผู้ชมดูทางมันดิ เชี่ย เอาอะไรมากวะหมุน360ก็หมุนมาแล้วแค่นี้เรื่องเล็กไปกันต่อครับผมไปกันต่อ อย่าตกรางเลยคุณผู้ชมไม่งั้นถ้าสมมติว่าคุณตกรางเริ่มใหม่สู้ชีวิตว่ะ winrocker เมื่อ winrocker สู้ชีวิตแฮชแท็ก winrocker สู้ชีวิตแต่แฮชแท็กให้ตัวเองด้วยคุณผู้ชมคอมเมนต์กันมาชื่อตัวเองแล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่าแฮชแท็ก winrocker สู้ชีวิตใครคอมเมนต์อันนี้คนแรกรับไปเลย20 Robux ช้าๆครับผมช้าๆครับ โอเคเราต้องเช็คทางด้วยนะครับผมว่า มันควรที่จะไปไหมเอานี่มันมีรถมาแล้วกูจะไปยังไงอ่ะเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามันต้องไปยังไงนี่มีรถซ้าย โอเคงั้นเดี๋ยวผมต้องรอรถหมดก่อนนั่นก็คือตอนนี้นั่นเอง ไปหนุ่มน้อย ไปหนุ่มน้อยเฮ้ย โอเครอรถก่อนครับเดี๋ยวเราจะต้องต่อแถวรถนะครับผมรอคันนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ ไม่เอ้ยคันนี้ไม่ต้องรอหรอกไปตามคันนี้เลยแล้วกันโอเคตามเลยครับผมขับรถตามไปไหนเพื่อนขับรถเร็วๆหน่อยได้ไหม ขับรถนำไปดิขับรถนำไปดิขับนำไปไม่งั้นกูยิงนะโอเคกูยิงละโอเคไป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  โอเคยิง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 ถึงวะ ไม่รู้อะ ถึงว่ะระเบิดไปแล้วโอเค โอ้คันหลังโอเคอยู่ในระยะที่ปลอดภัยมาก อยู่ในระยะที่ปลอดภัยมากๆโอเคไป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  let's go ไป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  ไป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 ยิงแม่งเลยโอ้ยเฮ้ยหนีกูไม่ได้นะรอตัวไปโอเครางตรงนี้ค่อนข้างสวยงามนะ ฮะไม่เป็นไรเรายิงได้แต่คันหลังที่มันกำลังจะตามมาน่ะน่ากลัวตรงนั้นน่ะไอ้เชี่ยรถอ๋อมันมีรถบอดติดรางอยู่โอเคเรายิงหนึ่งมันจะพังหมด โอ้ โอเคฮะ โอเคสวยงามมากไปกันต่อได้โอ้โหใจหายใจคว่ำหมดกูนึกว่ากูจะโดนด้วยทำไมเราไม่ยิงไอ้เชี่ยนี่ก่อนวะมันน่าจะสลับรางกันแล้วเปล่า นี่รถบอดเลี้ยวซ้ายเอาเชี่ยมันก็มาเจอกันตรงนี้อยู่ดีชิบหายแล้วให้บอดไปก่อนดีไหมไม่อะ ไปก่อนดีกว่า ถึงมันจะใกล้หน่อยแต่ก็อย่ารอเลยครับ เดี๋ยวบอดมันก็น่าจะตกรางตรงนี้หรือเปล่า มันไม่ตกรางว่ะเฮ้ยเดี๋ยวมันเลี้ยวนี่ไงแล้วเดี๋ยวมันจะไปเลี้ยวตก โอเคเราแยกทางโอ้โห โอเคช้าที่สุดเท่าที่จะช้าได้นะครับผมคุณผู้ชมครับแต่เบรกไว้บ่อยๆนะครับผมตรงนี้ เปิดผมยังไม่เคยมาเลยนะตั้งแต่แบบที่ผมบอกไปถ้าผมออกมาจากห้องนั้นปุ๊บผมไม่เคยเล่นละ เพราะว่าผมยังไม่เคยจบนะครับผม โอเคค่อยๆไปครับผมอันตรายมากนะครับผมคุณผู้ชมสำหรับมุมนี้ ลงมาแล้วเลี้ยวด้วยน่าตกรางจัด โอเคสวยงามมากสวยงามมากๆโอเคไฟแดงแล้วครับผมเดี๋ยวเรารอไฟเขียวก่อนนะครับผมคุณผู้ชมครับสำหรับตรงนี้มันจะจบแล้วนี่หว่านั่นไงโอเคเราจะรอดแล้วเราจะจบแล้วคุณผู้ชมโอเครอดแล้วสำหรับตรงนั้นตรงนี้เราเหยียบมิดไม้ได้เลยไหมโอเคเราจะค่อยๆไปเผื่อมีเชี่ยอะไรมากระตุกลางกูโอเคเราจะขับไปแค่เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ชัวร์ดีกว่าชัวร์ดีกว่าคุณผู้ชมชัวร์ดีกว่า จะจบแล้วจะจบแล้วอันนี้มัน เดี๋ยวนะ กลับหัวอย่างนั้นเหรอเบรกครับผมเบรกครับ โอเคเหมือนว่าจะจบแล้วนะคุณผู้ชมนะ เหมือนว่าจะจบแล้วโอเค เบรกครับผมเบรกครับ โอเคตอนนี้ผมกลับหัวกันอยู่ทั้งคู่เลยโอเคปิดแล้วโอเคลมแก๊สพิษครับผมล้างฆ่าเชื้อก่อนตอนนี้เลือดตกหัวแล้ว <laughs> เฮ้ยนี่ไง time save โอ้ผมใช้เวลาไป 16.58 นาทีในการเล่นมาจบตรงนี้ผมใช้เวลาไปแค่16 นาทีเองคุณผู้ชมโอเคเราจะขับรถออกไปแล้วจบยังไงอะ ปล่อยรถเหรอ โอเคคุณผู้ชมกระโดดออกเลยครับผมกระโดดไปเลย โอเครถเราตกออกไปแล้วโอเครถเราตกออกไปแล้วนะครับผมแล้วก็จบแล้วนะครับผมอันนี้คือจบแล้วจริงๆนะครับผมอันนี้ไป spawn ที่1 spawn ที่2หรือเปล่าใช่ไหมเดี๋ยวมาดูกันหน่อยดิว่าชื่อทองยังชื่อทองแล้วคุณผู้ชมตอนนี้ผมเล่นจบแล้วตรงก็ spawn ตรงนี้แล้วผมก็สามารถกดตรงนี้เพื่อมา spawn ตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมแล้วผมก็สามารถฆ่าตัวตายนะครับผมแล้วก็ไปเกิดตรงเมื่อกี้แล้วผมก็จะเลือกได้นะครับผมว่าผมจะไปเกิดที่ไหนนะครับอย่างเช่นอันนี้ผมก็จะสามารถมาต่อยคนได้นะครับผมอย่างเช่นแบบนี้นะครับผมนั่นคือความสนุกของผมเอง Hello Dark let's go boy Hello Dark ไปแล้วนะครับผมนี่คือความสนุกของเกมนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับ โอเคมาระเบิดไปแล้วนะครับผมนี่เลยจบแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันไหมครับผมทั้ง2คลิปนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับ map นี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมกันมาทั้ง2ตอนเลยนะครับผมตอนนี้ผมเล่นจบแล้วนะขอบคุณมากมากจริงๆเลยนะครับผมรักทุกคนมากๆ see you เจอกันนะครับรักนะจุ๊บมั่ว
นี่คุณนั่นแหละผมหมายถึงพวกคุณที่กำลังดูคลิปผมอยู่ตอนนี้ใน Roblox ผมขายแล้วนะมีเสื้อมากมายให้คุณได้เลือกสรรทั้งเสื้อบาสทีเชิ้ตเสื้อที่มี2ชั้นเสื้อสูทที่มีขายทั้งเซ็ตไม่ว่าจะเป็นทั้งเสื้อและกางเกงแล้วก็รองเท้าสุดเฟี้ยวที่เป็นสีแดงขาวมีลายเส้นของผมอยู่ด้วยเช่นเดียวกันถ้าคุณอยากเฟี้ยวเดินไปแบบไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนมองแนะนำเลยครับ WinRockeR Family search ในช่องค้นหาของ Roblox พิมพ์ว่า WinRockeR Family ลิงก์อยู่ด้านล่างก็มีเช่นเดียวกันสามารถอุดหนุนของผมได้เลยนะครับเป็นการสนับสนุนโดยตรงเลยใครมี Robux เหลือมาซื้อด้วยนะขอบคุณมากครับ